พี่ซันนี่ตัวจริงเท่มากทุกคน
จริงป่ะไหนฮะ
พี่พี่เขาบอกว่าผมหน้าหน้าคล้ายพี่จริงป่ะพี่
ไม่ทราบต้องเปิดมาก่อนจะได้เห็น
ดีน ไปได้แล้วจะสายแล้ว
เราจะไปไหน
เราจะไปเที่ยว
เดี๋ยวก่อนไปขอกินกาแฟก่อนแล้วกันนะ ได้ปะ
ได้เร็วๆเลย
นะเคยสงสัยไหมว่าซองกาแฟนี่เขาเอาไปทำอะไรได้บ้าง
เก้าอี้มั้งทำโต๊ะมั้ง
เฮ้ย มันอาจจะทำได้ก็ได้นะดา
ตลกแล้วดิน
อ่ะดินพาดาไปดู
ไปดูที่ไหน
เออน่ะดินรู้
โอเค
โอเค
รีบๆกินแล้วก็รีบๆไปงั้น
โอเค เดี๋ยวขอชงกาแฟกินเพิ่มพลังก่อน อืม หอม
ทุกคนครับผมมาถึงที่งานแล้วนะฮะทุกคนดามานี่ดามานี่ที่ดินบอกดาที่บ้านอ่ะ
ว่า
ที่บินบอกดาที่บ้านว่าถุงซองของเนสกาแฟเขาสามารถเอามา upcycling ทำเป็นเก้าอี้ทำเป็นโต๊ะได้มันมีจริงๆ
อ๋อแล้วดินจะพาดามาดูที่นี่เหรอ
ใช่ตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่ที่งาน Nescafe Day ครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูว่าไม้ที่เขาทำจากพลาสติกอ่ะมันจะเป็นยังไงมันทำอะไรจริงๆซองเนสกาแฟที่เราเห็นที่ดาเห็นเขาเอามาแปรรูปมาเป็นโต๊ะมาเป็นตู้มาเป็น kiosk มาเป็นเก้าอี้ได้เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูในงานกันครับทุกคนนี่งานเขายิ่งใหญ่มากนะทุกคนมีการแบบว่า social distancing อะไรต่างๆข้างใน hall นี้นะดาเป็น hall คอนเสิร์ตนะทุกคนมีแบบศิลปินดาราแบบ top top ของประเทศไทยนะพรีเซนเตอร์หลักๆของของเนสกาแฟเลยนะมีพี่พี่เจมส์จิพี่อนันดาพี่โป๊ป
Brand ambassador อันนี้ไง
ซันนี่พี่ใบเฟิร์นเยอะมากๆได้ที่เราเห็น kiosk ของเนสกาแฟนะที่เป็นร้านเนสกาแฟอย่างเงี้ยจริงๆแล้วใครที่อยากจะเปิดร้านเนสกาแฟก็สามารถติดต่อเขาได้เขาจะมีการ train นะฮะเขาจะมีการบอกสูตรอะไรต่างๆแล้วก็วิธีการบริการลูกค้าทุกอย่างไม้ที่ทุกคนเห็นดาที่ดาเห็นนะนี่คือไม้ที่ทำมาจากซองเนสกาแฟเขาเรียกว่า
อย่าบอก
ดับเบิลยู พี ซี Wood Plastic Composite โคตรเจ๋งผมจะบอกว่าที่เห็นอยู่ที่ร้านอย่างนี้นะทำมาจากซองเนสกาแฟ
ทำมาจาก
สามแสน ซองอุ้ยทุกคนมาดูทุกคนมาดูนี่ทำมาจากซองของเนสกาแฟทุกคนเห็นป่ะเขียวๆเนี่ยเนี่ยแดงๆเห็นป่ะนี่มาจากซองของเนสกาแฟจริงๆนะทุกคนขอแก้วหนึ่งครับพี่
เอาอะไรดีคะ
ขออ๋อเนสกาแฟ Blend and Brew Strawberry Jelly ครับ
ได้ค่ะ
นี่เนสกาแฟ
แป๊บเดียวแค่สองชั่วโมงเท่านั้นแป๊บเดียว
ต้องอย่างนี้เฮฮาทุกคนเฮฮาไม่น่าเชื่อว่า kiosk ทั้งหลังอย่างนี้นะทุกคน upcycle จากซองเนสกาแฟ พี่ครับ แก้วกี่บาทครับ
ฟรี
เฮ้ยนี่คือตากล้องนะฮะของ
แล้วถ้ายายกล้องเป็นไงคะ
เอาแล้วยายกล้องขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับทุกคนขนาดหลอดนะยังเป็นหลอดกระดาษเลยทุกคนโคตรเท่
ความรักโลก
อะไรนะครับ อ๋อแก้วเป็น bio ครับ bio ครับก็คือเป็นพลาสติกที่สามารถเอาไปรีไซเคิลได้พี่ครับกาแฟของเนสกาแฟนี่มีมีแบบไหนบ้างครับพี่
อาจจะมีแบบเป็นชงร้อนนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นกาแฟเป็นเอ็นบูค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นรสชาติแบบปกติเป็น original อันนี้ก็จะเป็นสีแบบเข้มขึ้น
ครับ โอเค ครับ เข้ม
ใช่ อันนี้น้ำตาลน้อยค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีน้ำตาล จะมีสี่สูตรอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
อันนี้จะเป็นอ่าให้ทานง่ายขึ้นนิดนึง จะเป็นสูตรเย็นทั้งสองสูตรเลยตัวนี้ก็จะเป็นสูตรลาเต้ค่ะ
อืม
คาราเมลวิกิอเมริกาโน่ original แล้วก็เป็นสูตร no sugar ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับด้า peak ใน peak ผมจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ซองอย่างนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า multi structure เป็นการที่เขาเอาซองพลาสติกนะดาหลายๆชั้นเขาจะมีซองพลาสติกจากเอ่อ พี อี ที จาก พี อี ซองพลาสติกทั่วไปอ่ะแล้วก็พวกโลหะมาผสมหลายๆชั้นกันซึ่งสิ่งที่แปลกก็คือพอเวลาเราเอาไปเผาอ่ะมันเผาไม่ไปอ่ะซึ่งจะเอาไปรีไซเคิลอะไรต่างๆอ่ะ cost มันจะสูงมากแล้วก็มันจะยากมากๆแต่เร็วๆนี้ปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเนสกาแฟตั้งแต่ประเทศไทยจนทั่วโลกเลยทุกคนเขาจะเริ่มทำพลาสติกแบบใหม่เขาเรียกว่า mono structure mono structure คือพลาสติกวัสดุชนิดเดียวกันซึ่งพอเวลาเขาเผาเนี่ยทุกคนมันจะเป็นก้อนเลยทุกคนแล้วสามารถเอาไปรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เหลือเศษเลย
สุดยอด ไม่เหลือเศษเลยนี่เขาทำเป็นกระถางต้นไม้จริงๆนะนะ
โอ้ทำจากซองกาแฟ
ไอ้นี่คือ ทุกคนดูซองกาแฟทุกคนซองเขียวซองแดงซองน้ำเงินเนี่ยเขาเอาซองกาแฟเนี่ยเอามาทำกระบวนการของเขาเขาคัดแยกใช่ป่ะเอามาทำความสะอาดแล้วก็เอามากระบวนการของการผสมเอาพวกกากกาแฟแล้วก็วัสดุที่เขาเหลือใช้จากการเกษตรเนี่ยเอามาผสมแล้วก็เอาออกมาเป็นไม้เขาเรียกว่าไม้ ดับเบิลยู พี ซี Wood Plastic Composite ที่ดาวบอกว่าโต๊ะเขาทำได้หรือเปล่าเก้าอี้ทำได้หรือเปล่าทุกคนมาดู ดูดูเสียง
ใช้ความแข็งแรง
ที่ทุกคนเห็นทำไมเขาถึงทำโต๊ะแนวนี้ผมจะบอกว่าทางเนสกาแฟเนี่ยเขาไม่ทำให้ศูนย์เปล่าเขาทำโต๊ะส่งให้โรงเรียนกว่าร้อยโรงเรียนทั่วประเทศไทย ใช่ดูดูโต๊ะอาหารนี้ผลิตจากซองเปล่าเนสกาแฟจำนวน หนึ่งแสนซอง โอ้โหทุกคนโอ้โห ทุกคนโคตรใหญ่ทุกคนใหญ่มากตื่นเต้นมากทุกคนตอนนี้ดาหายไปไหนครับ ดาหายไปไหนครับขนาดในงานยังมีแบบ social distancing นะทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่ ดูนี่เดี๋ยวเรากำลังจะได้เจอกับพรีเซนเตอร์ของเนสกาแฟทั้งเซตเลยทุกคนโคตรตื่นเต้นคนแรกก็คือ deenvlog คน พี่โป๊ปพี่โป๊ปกับพี่อนันดาทุกคน นี่ซันนี่มาแล้วดาเป็นไง ดาตื่นเต้นมากนะฮะซันนี่มานะฮะทุกคนดูภรรยาผม ทำเป็นไร เป็นไร ทุกคนทุกคนทุกคนพี่ซันนี่พี่ซันนี่ทุกคนพี่ซันนี่ทุกคน นี่นี่ ดาเจอซันนี่พี่ซันครับ พี่ซันครับ ถ่ายไป ได้ได้ไหมไปไปไป เอาของเอาของวางก่อนวางก่อนวางวางนี่เลย วางวางวางเร็ว นี่ นี่จะเอาหน้ากากออก หน้ากากนี่หน้ากากนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ซันนี่ตัวจริงเท่มากทุกคน
จริงว่า
ใช่
จริงว่าไหนฮะ
พี่พี่เขาบอกว่าผมหน้าหน้าคล้ายพี่จริงป่ะพี่
ครับ ไม่ทราบต้องเปิดมาก่อนจะได้เห็น
<laughs> ผมติดตามพี่มากเลยนะแต่ผมใส่หน้ากากผมเกรงใจพี่
ครับ
ผมติดตามพี่มากเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่ไม่ดานไม่เล่นอย่างนั้นดิ
อาจจะเล่นอะไรยิงออกมาให้หมดจะเล่นอะไรกันยิงออกมา
<laughs> โอ้โหพี่พี่ฮะผมเป็นเกียรติมากเลยฮะเจอพี่จริงๆพี่ไม่เคยดูช่องผมใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับพี่ตอบว่าใช่ใช่
ใช่ใช่ก็ได้ครับผม
<laughs>
อาจจะเคยดูก็ได้เราไม่รู้
เออจริงเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ไม่กลัวแล้วฮะ ครับเขาหล่อมากเลยอ่ะ อ้าวตากล้องไปถ่ายใบเฟิร์น อะไรวะเนี่ยทีมงานกูตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ Nescafe Day เดี๋ยวผมจะพามาดูทุกคนนี่คือโต๊ะอันใหญ่เลยนะครับทุกคนไอ้นี่คือเขาก็จะส่งไปให้โรงเรียนทั่วประเทศไทยเหมือนกันจริงๆแล้วมันจะมีโต๊ะโต๊ะหนึ่งนะที่เขาเอาขึ้นเวทีเมื่อกี้ก็คือจะมีพรีเซนเตอร์ของ Nescafe ทุกคนเลยเซ็นผมไม่รู้ว่าโรงเรียนไหนจะโชคดีที่จะได้โต๊ะที่มีลายเซ็นของพรีเซนเตอร์นะฮะพี่ซันนี่พี่อนันดาพี่เจมจิต่างๆเยอะมากเขาใช้ทุกคนซองเนสกาแฟเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นซองในการทำโต๊ะอาหารในการทำเก้าอี้คืออาจจะถามว่าทำไมถึงเป็นสีดำได้ทำไมถึงเป็นสีนั้นได้บางทีเขาก็จะผสมใส่กาแฟเยอะหน่อยนะฮะสีก็จะเข้มขึ้นใส่กาแฟน้อยสีก็จะน้อยลงที่ดีนคุยกับดาเมื่อเช้าอ่ะคือมันสามารถเป็นไปได้หมดเลยเห็นปะทุกคนตอนนี้คือภรรยาผมพูดไม่รู้เรื่องเพราะว่าเจอพี่ซันนี่มือเย็นมากทุกคน
ค่ะ
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นทุกคนครับวันนี้นะฮะทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าเนสกาแฟเนี่ยรักโลกขนาดไหนดาได้เห็นแล้วใช่ไหม สุดยอดทุกคนนี่มัน Amazing มากๆที่
ที่เอาซองกาแฟ
ใช่
มาทำเป็นโต๊ะได้อะ
ใช่และที่สำคัญที่สุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปีหน้าเนี่ยเขาจะเข้าสู่การรีไซเคิลแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มตัว
ทั้งแบบกระป๋องทั้งแบบซองพลาสติกจะกลายเป็นพลาสติกแบบ Mono Structure Innovation สามารถรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นซองเนสกาแฟแบบเก่าแบบนี้นะฮะทุกคนนะฮะดาถ้าเราไปเผาเนี่ยมันจะกลายเป็นฟอยล์ก็คือมันจะย่อยสลายหรือมันจะเอาไปรีไซเคิลเนี่ยค่อนข้างยากแต่ถ้าเป็นซองแบบใหม่นี่คือซองแบบใหม่ทุกคนผิวสัมผัสมันจะพรีเมียมมากๆนะฮะเป็นแบบสีด้านๆแล้วก็แบบเนี้ยคือแบบราคาแพงเวลาเราเห็นอะ
แบบด้านๆเนาะ ดูรู้
คือดูหรูหรามากแบบเนี้ยถ้าเราเอาไปเผาเนี่ยมันจะกลายเป็นก้อนอะสามารถนำไปรีไซเคิลได้เดี๋ยวดินจะกลับไปทดลองดาวว่ามันเป็นไปได้ไหม
ต้องลอง
เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวท้ายคลิปเราไปลองกันว่าจะเป็นยังไงทุกคนคือเป็นกาแฟที่อันดับหนึ่งของของประเทศไทยแล้วแล้วก็ยังใส่ใจต่อโลกต่อสังคมนี่ถือว่านับถือมากๆนะครับทุกคนสุดยอดนะฮะเนสกาแฟไว้เจอกันที่บ้านทุกคนเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะไปทดลองให้สำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณทุกคนที่ดูนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะฮะแล้วไปดูนะครับว่าคลิปหน้าทำอะไรต่อสำหรับคลิปนี้โชคดีครับ สวัสดีครับ
อะไร
ที่ผมบอกที่งานนะทุกคนดาเดี๋ยววันนี้ดีจะบอกนะว่าพลาสติกแบบเก่าที่เป็นแบบ multi structure กับ mono structure innovation เนี่ยมันต่างกันยังไงพอเวลาเผาที่ดินบอกดาถ้าแบบเก่าถ้าเผาอ่ะมันจะไม่ไปแต่ถ้าเป็นแบบใหม่มันจะกลายเป็นก้อนๆนะฮะสามารถเอาไปรีไซเคิลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยววันนี้ทุกคนเรามาลองกันได้ไปเป็นไปได้ไหม
อ๋อ ไปได้นะไปดูงานเขาแล้ว
โอเคนี่คือซองแบบเก่านะฮะทุกคนซองแบบใหม่อ๋อมันจะเป็นคล้ายๆกระดาษด้วยนะจริงๆก็ดูแทบไม่ออกว่ามันต่างกันยังไงนะทุกคนแต่ว่าพอเวลาเผาเราจะรู้ไอเนี้ยสามารถไอเนี้ยสามารถรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะลองเผาแล้วมาเทียบกันดูนะฮะทุกคนแบบใหม่และแบบเก่าแบบเก่ากันนะทุกคนว่าเป็นยังไงทุกคนดูมาดูใกล้ๆอ่าทุกคนเห็นไหมทุกคนมันจะเป็นสีคล้ายๆฟอยๆเห็นไหมข้างในอ่ะเห็นปะนี่คือพลาสติกแบบเก่านะครับทุกคนที่เราจะเอาไปรีไซเคิลยากนะฮะทุกคน cost มันค่อนข้างสูงแต่ Nescafe เขาก็เอาไป up upcycle เป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะก็คือจากซองแบบนี้นะฮะทุกคนโอเคประมาณนี้ดูเห็นนะขาวๆฟอยๆอ่ะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะลองเผาซองแบบใหม่ของ Nescafe นะครับทุกคนปีหน้าเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าทุกคนเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะกลายเป็นก้อนเดียวกันเลยเห็นไหมขาวหมดเลย
อืมมันไอ้นั่นไปเลย
ดู มันบางแล้วก็สามารถฉีกดูดู
ลองขยำดู
แล้วก็สามารถอ๋อเอาไปรีไซเคิลได้เหมือนกับมันกระดาษบางๆอ่ะทุกคน
นี่ขอจับหน่อย
เห็นนะไอเนี้ยสามารถเอาไปรีไซเคิลได้แน่นอน